สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับนี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับก็ แนะนำกันเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ขึ้นตัวหนังสือไว้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีพัสดุส่งมาขายนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่นะครับวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่งมาเป็นครั้งที่2นะครับเดี๋ยวแกะไปด้วยคุยไปด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับอันนี้ส่งมาขายเป็นครั้งที่2นะครับจาก พระนครศรีอยุธยานะครับครั้งแรกส่งมา ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าครั้งแรกส่งอะไรมาแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับผมเลยโทรไปสอบถามนะครับว่าตกลงซื้อขายกันหรือเปล่านะครับพี่เขาบอกว่าอ๋อใช่ ไลน์ ID นี่ไงแล้วก็โอเคผมจำได้นะครับเดี๋ยวมาดูรายการกันเลยนะครับนี่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ เป็นเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดก็มีทั้งเหรียญหลักๆแล้วก็เหรียญ ไม่หลักนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ แบบนี้แสงมันสะท้อนไหมครับเดี๋ยวออกดีกว่านะครับ มีจดหมายมาด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นรายการนะครับ ดูซิโอ มีตัวติดด้วยนะครับนี่มี10 บาทปี31 41 50 สตางค์ปี34 2 บาทปี50สีเงิน1 บาทตาแผ่นดิน5 บาทครุฑเฉียง1 บาทครุฑ5 บาทเรือหงส์เหรียญนิกเกิล5 บาทนิกเกิล10 บาทนิกเกิล2 บาทพระเทพ1 บาทแรกนาครุฑ5 บาทครุฑตรงโอเคเดี๋ยวมาดูเหรียญกันดีกว่านะครับ อ๋อเจอเลยนะครับเหรียญนี้เจอเลยเดี๋ยวดูเลยเจอเลยก็ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ส่งมาให้ดู นะครับนี่311 411แล้วก็341นะครับ ก็ดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปี34นะครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับเหรียญ50 สตางค์รับซื้อปี34กับปี30นะครับนี่นะครับสภาพนี้ก็เหรียญละ50 บาทนะครับ นี่นะครับปี34แล้วก็ นี่ปี31นะครับ <coughs> นี่นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูสภาพนะครับเหรียญนี้ตกลงซื้อขายกันในราคา900 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่คือโอนไม่ผิดอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูหลักฐานการโอนการตกลงราคากันในไลน์ที่คุยกันนะครับ น่าจะ900นะครับเหรียญนี้ผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าขาแว่นยังชัดอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่เหรียญนี้ ยังพบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนกับเหรียญ10 บาทปี31นะครับแล้วก็มี10 บาท ปี41นี่นะครับก็มีมาอีกแล้วนะครับยังพบเจออยู่จริงๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้มาจากพระนครศรีอยุธยานะครับก็ จะดูซิว่า ส่งมาจากทั่วประเทศหรือเปล่านะครับก็หลายจังหวัดแล้วที่ส่งมานะครับปี31เดี๋ยวมาดูรายการต่อไปนะครับรายการอื่นๆก็เป็นพวกนิกเกิลนะครับนิกเกิล20 บาทนะครับอันนี้นิกเกิล10 บาท นะครับก็เดี๋ยวพวกนี้จะราคาไม่สูงนะครับเพราะว่าเป็นตัวยังไงอะเหรียญวาระธรรมดานะครับในกลุ่มซื้อขายสภาพไม่ผ่านการใช้งานเหมือนเหรียญวาระเนี่ยก็ขายกันไม่เกิน25 บาทนะครับเพราะว่าไม่ใช่วาระที่เป็นตัวผลิตน้อยนะครับ นี่นะครับ <coughs> ผมจะไม่ค่อยเน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับ ตัวเนี้ยผมจะไม่ค่อยเน้นรับซื้อเพราะว่ามันจะขายค่อนข้างยากนะครับอันนี้คือแจ้งตรงๆนะครับแต่ก็คือก็ช่วยซื้อได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือหลักๆที่ผมซื้อนะครับ5 บาทเรือหงส์นะครับ5 เหรียญ อันนี้ก็คงไม่ต้องแกะออกนะครับเดี๋ยวดูกันผ่านๆนะครับ อันนี้ ก็เขาส่งมานะครับก็คละกันมา เหมือนแบบเนี้ยบางรายการผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับเนี่ย2 เหรียญช่วยดูให้ด้วยไม่ทราบ ไม่รับก็ไม่เป็นไรอ๋อโอเคครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจในราคานะครับ นี่นะครับแต่ผมเคยเห็นอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เหรียญที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพนะครับสมเด็จย่า เหรียญก็ราคาไม่สูงนะครับ อันนี้คือรีวิวเหรียญให้ดูเลยนะครับ อันเนี้ยซื้อนะครับ คุดนะครับ เหรียญละ30 บาทนะครับ ก็ บางทีก็ได้สภาพนี้มานะครับก็คือไม่เป็นไรนะครับคือเวลาผมขายผมก็ <laughs> อาจจะไม่ได้กำไรเท่าไหร่ก็คือไม่เป็นไรนะครับผมก็อาจจะขาย30นะครับสำหรับเหรียญสภาพแบบนี้ซื้อ30ก็ขาย30นะครับก็คือช่วยซื้อนะครับ ถ้าแบบนี้ผมอาจจะขายได้40-50 บาทนะครับสภาพมันแบบ ไม่บินไม่ดำเยอะนะครับอันนี้ก็สึกไปเยอะนะครับก็คือซื้อ30นะครับแต่ก็คือบอกตรงๆว่าผมก็ขายไม่ได้กำไรนะครับก็คือช่วยซื้อนะครับเพราะว่า จะได้มีหลายๆรายการนะครับ1 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น1 บาทเดี๋ยวดูผ่านๆนะครับ อันนี้1 บาทครุฑนะครับได้มา ตัวเนี้ยที่ผมรับซื้อ2 บาทสีเงินปี50อันนี้รับซื้อนะครับ อันนี้นิกเกิล พวกนิกเกิลธรรมดานะครับ ไม่ใช่วาระแบบ ไม่ใช่เป็นวาระ ผลิตน้อยนะครับเนี่ยพวกแบบเนี้ยนะครับ ยิ่งสภาพเนี้ยยิ่งขายยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ผม ใจจริงๆอ่ะคือผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนมากกว่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้ผมก็มีเป็นถุงนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคิดราคาแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ นี่ตาแผ่นดินนะครับ ก็ช่วยซื้อได้นะครับตัวนี้แต่ว่าราคาไม่สูงนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายก็อยู่ที่5บาท6บาทเองต่อเหรียญนะครับ ผมซื้อเข้าก็ได้แค่4บาท5บาทนะครับ เนี่ยเหมือนสภาพแบบนี้นะครับแบบนี้ก็น่าจะได้4บาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญบาทหลักๆจริงๆเลยอ่ะผมเน้นรับซื้อเหรียญ1บาทครุฑนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นครุฑเฉียงนะครับ ครุฑเฉียง12เหรียญอันนี้ก็ซื้อนะครับครุฑตรงครุฑเฉียงบาทครุฑนะครับที่หลักๆที่ผมซื้อ อันนี้ก็ซื้อนะครับ อันนี้ซื้อเหรียญไม่เกิน15บาทนะครับผมขายออก20แล้วก็มาอันนี้ เหรียญ12สี นะครับ ก็รวมมาหลายวาระนะครับอ๋อมีแยกมาด้วยนะครับมีตัวพิเศษนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ2เหรียญนี้นะครับออมสินกับพระพี่นางนะครับ ส่วนวาระธรรมดาพวกนี้ก็ผมซื้อเข้าอยู่เหรียญละ13-14 บาทนะครับราคาไม่สูงนะครับ นี่ราชบัณฑิตนี่ก็ซื้ออีกราคาหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นวาระธรรมดานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็ได้มาอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกประมาณ100กว่าเหรียญ100 140 150เหรียญนะครับก็ถ้าคือผมอ่ะ จะดูในกลุ่มซื้อขายด้วย <coughs> ไม่ใช่ว่าผมมารับซื้ออย่างเดียวนะครับในกลุ่มซื้อขายผมก็หาซื้อเหรียญอยู่ในกลุ่มซื้อขายผมก็ซื้ออยู่ เลือกซื้อกับพ่อค้าที่เขาลงขายเหรียญละ13บาท14บาทนะครับเหรียญพวกเนี้ยนะครับราคามันไม่สูง ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับมีเด็ดๆก็คือชุดนี้นะครับนี่ เหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2531นะครับ ตัวติดผลิตน้อยนะครับผลิต 60,200 เหรียญนะครับอันนี้ก็คือคุณพี่นะครับพี่ผู้หญิงท่านนี้ก็โชคดีนะครับผมว่าพี่เขาน่าจะ น่าจะพบเจอด้วยตัวเองนะครับไม่น่า จะซื้อมานะครับเนี่ย ผมว่าพี่เขาน่าจะเจอเองนะครับ เหรียญพวกนี้ก็เช่นกันนะครับ พี่เขาน่าจะเก็บสะสมเจอจากการแบบยังไงอะใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนเจอก็เก็บเหรียญแปลกๆก็เก็บนะครับแล้วก็เหรียญพวกนี้เหรียญพวกเนี้ยอาจจะเป็นเหรียญเก่าที่บ้านนะครับ ซึ่ง พี่เขาก็คงคิดแล้วว่าถ้าเก็บไว้ก็คงไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับก็เลยส่งมาขายนี่นะครับพี่เขาใส่มาหมดเลยนะครับสภาพนี้ก็ใส่มาให้ผมด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็อันนี้พี่เขาก็น่าจะพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ไม่น่าจะซื้อมา B50 15 เหรียญ นะครับหลักๆเลยนะครับที่พี่เขาส่งมาก็คือตัวนี้นะครับชุดนี้คือชุดหลักๆชุดเหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับตัวนี้ จะได้ราคากว่าเหรียญพวกนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพราะว่า ตัวนี้คือเหรียญหลักนะครับเนี่ย31นะครับผมจะมีลูกค้าในส่วนนี้เยอะเป็นพิเศษผมก็เลยเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนนะครับ ทำไมผมถึงรับซื้อเหรียญหมุนเวียนเพราะว่า หลายๆคนหรือทุกท่านมีโอกาสพบเจอได้จริงๆนะครับเพียงแค่ท่านสังเกตจากการใช้งานนะครับท่านก็อาจจะเจอเหรียญ10ปี31นะครับเหรียญเนี่ย10 บาทเปลี่ยนเป็น900นะครับก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆขายเองก็อาจจะได้สัก 1,000 1,100นะครับ ก็ต้องมีแหล่งที่ขายนะครับอันนี้คือผมมาพูดตรงๆนะครับผมก็อาจจะขายอยู่ที่เหรียญละ 1,000 หรือว่า 1,100 บาทนะครับเพราะผมซื้อมาก็900แล้วนะครับผมจะรับซื้อในราคา 1,000 หรือว่า 1,100 ไม่ได้นะครับยกเว้นถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแพ็คแบบนี้นะครับผมซื้อได้นะครับ 1,000 1,200 1,300นะครับนี่นะครับอันนี้คือ31เหมือนกันแต่เป็นแพ็คเขียวนะครับก็ได้มาคราวก่อน ก็เหลืออยู่แพ็คหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เหรียญหลักๆนะครับตัวนี้31นะครับถ้าใครมีก็ ค่อนข้างจะราคาดีสุดนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกในบรรดาเหรียญ10 บาทอ่ะตอนนี้คือเหรียญ10ปี31ที่เป็นพศ ราคาดีที่สุดนะครับ800 900 1,000นะครับเหรียญนี้900 บาทนะครับ นี่นะครับ เนี่ยผมซื้อมา900นะครับ สภาพยังสวยเลยนะครับ ขาแว่นแบบยังคมชัดอยู่เลยบางเหรียญผมซื้อ900เหมือนกันผมไม่ได้สังเกตนะครับมี FC ส่งมาขายก็ ขาแว่นก็จะ ชำรุดไปบ้างแล้วนะครับเหรียญนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ เหรียญ10ปี41ก็เป็นผู้โชคดีนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็คุณพี่ท่านนี้คุณพี่ผู้หญิงนะครับก็ส่งมาขายเป็นครั้งที่2ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับส่งเหรียญมาขายกับช่องผมนะครับเดี๋ยวผม สักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะ ทำรายการตัวนี้แล้วก็ส่งยอดให้กับพี่นะครับว่าให้พี่ได้ตรวจสอบดูก่อนว่ายอดมันโอเคไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการโอนเงินให้นะครับการขายเหรียญนะครับไม่ยาก เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า แต่ละช่องรับซื้อเหรียญอะไรนะครับ เหมือนช่องผม เพื่อนๆก็ต้องอยากจะขายช่องผม เพื่อนๆก็ต้องดูนะครับ ว่าช่องผมรับซื้ออะไร แล้วก็หาเหรียญที่ช่องผมรับซื้อมาขายแค่นั้นนะครับ ง่ายๆ ได้ตังค์แน่นอนนะครับ แต่ว่าเอาเหรียญของช่องอื่นที่ผมไม่ได้ทำรับซื้อนะครับ เพื่อนๆส่งมาจะขายผม ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆ อยากให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ฝากช่องไว้อีกนิดนึงนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ผมทำรับซื้อนะครับ ส่วนมันจะมีอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเอาไว้ขายเหรียญนะครับ นักสะสมหรือว่าท่านที่ต้องการเช็คราคานะครับ เข้าไปตรวจสอบได้ไปกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ กับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ผมจะไปขายเหรียญในช่องนี้นะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ขายมาเป็น EP ที่ 45 แล้วนะครับ ทุกรายการก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับ หมดทุกรายการนะครับ นี่นะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องนี้อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เหรียญพวกนี้ที่ผมได้มานะครับ ผมจะไปขายก่อนในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ อยากจะซื้อเหรียญจากผมนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดรายการใหม่ๆ ที่ผมลงขายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ